น้าไปลี่ฟู ใช่แล้วทำแบบนี้แหละสวยมาก นางบ้าเจ้าปล่อยให้กงซุนไปออกไปงั้นเหรอ อาป่ายเป็นเพื่อนร่วมชั้นของเจ้ามาหลายปี แม้ว่าเจ้าจะคนละคนกัน แต่เจ้าไม่ควรฆ่ากัน เจ้าแต่งงานกับข้าแต่หัวใจของเจ้ายังอยู่กับมัน นางสารเลวนิสัยเสียเจ้าทำลายธุรกิจใหญ่ของข้า ท่านแม่ ท่านแม่ ลูกลูกของข้าณศาลาฉางหนิง นี่น่ะหรือเตาเล่นแร่แปรธาตุ รีบขึ้นไปชั้นบนแล้วไปหาพี่ลุยก่อนจะดีกว่า น่ะ นั่นมัน หนูผมหางม้าแฝดที่คาดผมสีแดง เงียบๆแล้วประพฤติตัวดีๆนะ เจ้าเป็นดอกบัวใช่ไหม มากับข้า ดอกบัว เอ๊ะ เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไงกัน ไม่ มีคนกำลังวางแผนอยู่ หากเจ้ามีความสามารถก็ออกมา ซ่อนตัวอยู่มุมนั้นเพื่ออะไรกัน เฮ้เฮ้เฮ้ น้องสาวตัวน้อยเจ้าไม่สามารถพาเธอไปได้ หากข้าจัดการกับเจ้าได้ข้าก็จะพาเธอไป งั้นก็ลองดูสิ อีกทางด้านหนึ่ง ขันทีหลีบุคคลนี้มีชื่อเสียงในวัง ข้าอยากจะรู้ว่าใครเป็นคนวางยาพิษในไวน์ในงานเลี้ยงเมื่อวันก่อน เจ้ารู้ใช่ไหม บอกมา เจ้าต้องการให้ข้าพูดฝันไปเถอะ ฆ่าข้าเลยสิ ข้าพูดก็ตายอยู่ดี ท่านกงซุนของเก่านี้กินยากใช้ยาได้ไหม ถ้าอย่างนั้นท่านหลีอย่าได้ตำหนิเราเลย จะใช้ยาอะไรกับข้า โอ้โอ้ใครเป็นคนวางยาพิษในไวน์ที่งานเลี้ยงเมื่อวานก่อน ใช่เป็นราชนีที่ขอให้ข้าจัดการเจ้าชายลุยและกงซุนไปให้ดื่มไวน์ เฮ้ น่ะ นี่มันอะไรกัน อ้า